พระแม่ไหม
อ๋อลูกก็กราบ ลูกก็กราบขอบพระคุณพระแม่ที่เมตตาลูกทั้งสองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นจากที่เคยติดขัดหรือสิ่งใดที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ท่านก็ช่วยปัดเป่าให้ออกจากร่างกายให้มีร่างกายที่ สบายเบาจะได้สร้างบุญสร้างกุศลโดยที่ไม่มีอะไรที่มา ติดขัด มาขัดขวางเราโดยที่เราไม่ทราบว่า มันคืออะไร เราไม่ทราบแต่ว่าพระแม่ท่านโปรด
เปิดธาตุให้
เปิดธาตุให้ปรับธาตุเคลียร์ให้สาธุเจ้าค่ะสาธุ
แล้วเคลียร์ให้ อืม สบายใจนะ
สบายใจเจ้าค่ะ
อืมโล่งแล้วเราจะได้
ค่ะ
ไม่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วอะไรที่มันอยู่กับเราเนาะ ที่มันอยู่กับเราคือดีหรือไม่ดีหรือมีอะไร
ใช่
แล้วได้พระแม่มาเปิดธาตุแล้วเคลียร์ อะไรให้ปรับให้ปรับพลังงานให้มัน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเรารู้สึกว่ายังไง
ดีค่ะเบาดีค่ะ
สบอืมสบายใจแล้ว
สบายใจ
โล่งแล้วอะไรที่ไม่ดีออกไปแล้วเราก็จะได้เข้าใจสภาวะว่าเวลาคลีนและเคลียร์นี่มันเป็นยังไงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะแล้วลูกล่ะมีอะไรกับบอกพ่อแม่
สาธุ
เหมือนกันครับ ขอบคุณขอบพระทัยพระแม่ที่ช่วย ให้หายจากการอาการเจ็บป่วยลุกขึ้นแบบเข่ามันก็ตึงมานานแล้วครับมันหายแล้วทีนี้ก็ รู้สึกว่าจะสว่างขึ้นแบบเบาเนื้อเบาตัวขึ้นนะหลับก็ตื่นหลับสบายตื่นก็สบายอะไรเงี้ยไม่ไม่กึกกะอีกแล้วครับ
อืม อืมแล้วสภาวะอย่างนี้ก็จะเป็นกับเรา จากนี้ต่อไปเลย
ค่ะ
ครับผม
นะ จะแบบเพราะว่าสิ่งนี้อยู่กับเรานานแล้วเราก็เป็นนานแล้ว
ครับ
ไปที่ไหนที่ไหน <laughs> ยิ่งไปยิ่งแบบยิ่งหนัก
น่ายิ่งเจ็บ
ยิ่งไปยิ่งหนักยิ่งสะสมแต่คลีนเคลียร์เปิดแล้วก็ ปรับ
ค่ะ
ให้กายธาตุให้กรองให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราจำเอาไว้เลยว่า ตอนที่มีกับตอนที่ไม่มีมันต่างกันแบบไหน
ค่ะ
มากขนาดไหนนะเพราะบางสิ่งบางอย่างถ้ามันเป็นที่ธาตุขันธ์และบกพร่องเนี่ยพระแม่ก็จะบอกว่ารักษาทางการแพทย์ด้วยนะ แล้วถ้าได้อาบน้ำมนต์ก็จะช่วยให้เบาขึ้นบางอย่างมันเป็นกรรม
ค่ะ
แต่อย่างของลูกเนี่ยคือมันไม่ใช่เป็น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 เจ้ากรรมนายเวรไงแต่มันเป็นสิ่งที่แบบ คือ
เราไปไหน
แอบแฝงเรามา
แอบแฝงอืม
เกาะเรามา
อืม
แบบนี้ไงลูก
ครับ
พอมีเชื้อปุ๊บเขาก็จะเหนียวนำกัน
อืม
เรื่อยๆแล้วตัวเราก็เลยแบบยึกแบบมันขัดขัดในในธาตุขันธ์เรา มันเป็นอย่างนี้อ่ะโชคดีเจริญสุขนะลูก
สาธุขอบคุณค่ะ
เออ อ่า
ก็ ตัวเบาอะค่ะ เพราะว่าเช้านี้ก็ตื่นมา
อืม
ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลใส่ตักบาตรทำบุญ
วันนี้อาบน้ำมนต์ครั้งที่สาม มีความแตกต่างกว่าทุกวันยังไงบ้าง
โอ้วันนี้อาบแล้วชื่นใจ เย็นสบายมีความสุข
อืม
<laughs> สาธุ
เห็นอะไรไหมลูก
ฮะก็เห็นความแสงสว่าง
เห็นอะไร อืม
ดีใจดีใจค่ะ
ข้างในดีใจใช่ไหม
ค่ะ
อืม <laughs> แล้วก็ได้รับพลังนะ วันนี้ก็เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้กายธาตุของเราก็ โล่งสว่างก็มีกับเรา แล้วก็ สิ่งดีๆในตัวเรา
ค่ะ
นะ แล้วก็กลับไปก็ไปปฏิบัติจะได้ดีขึ้นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างก็เปิดมากขึ้นนะลูกนะ มีที่พอเราออกไปปุ๊บเนี่ย สภาวะร่างกายเราเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมสภาวะร่างกายจิตใจเราเห็นได้ชัดเลย
เปลี่ยน ก็ คือนิ่งสงบก็ มันเบาอ่ะแม่
อืม
มันเบาจริงๆนะ ใจเรานิ่ง ใจเราไม่วกวนไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วลูกเป็นยังไงลูกวันนี้
สบายเลยครับ
อาบครั้งที่สามเป็นยังไงแตกต่างกว่าครั้งแรกเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
สบายเนื้อสบายตัวดีครับ
อืม
ตื่นเช้าเมื่อเช้าก็ตื่นมาแบบไม่เจ็บขาแม่ลุกขึ้นแบบสบายโล่งๆเบา
อืม ปกติลุกขึ้นมานี่
ๆมันจะปวดเข่า
อ่า ปวด
เดินเดินจะแยกแยกเดินก็แง่แง่ก่อนนะ
เอ่อ มันเหมือนมีอะไรขัดขัดใช่ไหมลูก
ครับ
อืม วันนี้ก็ อาบครั้งที่สองเสร็จเรียบร้อยอาบสองครั้ง วันนี้พระแม่อาบน้ำบุญน้ำบุญให้
ครับ
นะ สภาวะเรายิ่งโปร่ง อ่า อ่า วันนี้ก็เสร็จพิธีสองลูกสองคนปิดเคสเรียบร้อยแล้วกลับไปก็ขอให้โชคดีเจริญสุขนะลูกนะ คิดหวังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ประสบความสำเร็จ
สาธุ
สมดังปรารถนาจากนี้ต่อไปก็ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะลูกนะ
ครับ
เปิดโชค
สาธุ
เปิดลาภ เปิดเงินนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ความสุข
ค่ะ
ครับ
ความสำเร็จนะลูกอ่าเจริญสุขเจริญสุขลูก
ค่ะสาธุ สาธุค่ะ